สวัสดีนะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูปกันอีกแล้ว ก็จะเป็นแบบวาดรูปแล้วก็แปลงร่างเป็นรูปที่เราวาดให้มีชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ
โอ้โหดูทุกคนเขาวาดรูปสินี่น่ารักทั้งนั้นเลย
แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาวาดด้วยกันทั้งหมด3รูปด้วยกันเหมือนเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดรูปกันเลยละกัน รูปแรกนะคะ เราจะวาดรูปเด็กผู้ชายค่ะ อยู่ในเรื่องของ Chainsaw Man นะ ซึ่งเราเคยวาด Chainsaw Man ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะวาดเป็นหนุ่มน้อยเดนจิค่ะก็เดนจิเนี่ยผมเขาก็จะแหลมๆยุ่งๆเหยิงๆแบบนี้นิดหน่อยเนาะ
เอ้ยถ้าเอามาเป็นเดนจิถ้าอย่างนั้นพี่เคนต้องมาเป็นยีราฟเกี่ยวกันป่ะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
เอ้ยแต่ของพี่เคนไม่ใช่ยีราฟธรรมดานะเดี๋ยวคอยดูกันละกัน
คนละ feeling เลยเขาเชื่อเลยว่าพี่เคนต้องวาด Garten of Banban แน่ๆเลยอ่ะ
เอ้ยแต่ยีราฟตัวนี้เขามีกลิ่นไอของเดนจิด้วยนะ
มันจะมีกลิ่นไอของเดนจิได้ไงมันคนละเรื่องกันเลย
ไม่อาบน้ำเหมือนกันไงอ้าวไม่ใช่อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่อาบน้ำ <laughs> มือของเดนจิก็จะเป็นแบบกำๆเป็นกลมๆแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดนจิเนี่ยก็จะใส่เป็นชุดยูนิฟอร์มนักล่าปีศาจแล้วกันนะ แต่ว่ามือของเขายังว่างอยู่แล้ววาดเป็นมือที่ถือเลื่อยดีกว่าเนาะ เอาเป็นเลื่อยสีส้มแล้วกัน เอาเป็นเลื่อยไฟฟ้าก็จะดีนะแต่ว่านี่เลื่อยก็คือโปจิตะยังไงล่ะ อันนี้เราวาดสันเลื่อยกันเนาะ วาดโค้งๆแล้วก็ใส่ใบเลื่อยลงไปหยักๆแหลมๆแบบนี้ เราจะใส่ให้รอบใบเลื่อยเลยแล้วกันนะ
โอ้โหโหดขนาดไหนกันเนี่ยไปโกรธใครมา
เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดใบหน้าอีกทีนึงเราวาดใบหน้าคร่าวๆของเขาไปก่อน ตาของเดนจิเขาก็จะเฉียวๆชี้ขึ้นแบบนี้นิดนึงเนาะ ปากของเขาก็จะแหลมๆนะ เป็นฟันแหลมๆมาเนาะ แล้วก็เส้นผมของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีออกสีทองๆเหลืองๆแบบนี้นะ
เฮ้ยของพี่เคนเกือบเสร็จแล้วนะจะบอกให้
อ๋อดูลายเส้นเขาก่อนไหม <laughs> กว่าจะเสร็จแต่ละตัวนี้ก็ใช้เวลานานนะเนี่ย
เฮ้ยของพี่เคนก็เส้นเยอะไม่แพ้กันนะอันเนี้ย
อันนี้เราก็จะระบายสีเนื้อให้กับเดนจินะคะ แล้วก็ชุดยูนิฟอร์มของเขาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสีขาวๆนะ ขาวทั้งชุดเลย กางเกงของเขาเป็นสีดำดีกว่า เพราะว่าจะได้ดูเหมือนในการ์ตูนเนาะ แล้วก็เนคไทก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะ เหมือนหนุ่มออฟฟิศเลยอ่ะ <laughs> ส่วนรองเท้านะ เราใช้ไฮไลท์เป็นขอบสีแบบสีแดงๆก็จะดีนะ อันนี้เราลงรองพื้นเป็นสีขาวก่อน แล้วก็ตัดขอบรองเท้าด้วยสีแดงก็จะสวยดีเนาะ
อุ้ยพี่เคนเกือบไปเกือบระบายสีขาววืดแน่ไม่งั้นตัวโปร่งแสงเลยนะเนี่ย
เอาเป็นลายสีแดงๆแบบนี้แล้วก็มีจุดๆหน่อยละกันเนาะ เป็นคล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบละกัน ในส่วนของเลื่อยเนี่ยเราก็จะระบายเป็นสีส้มแทนตัวโปจิตะนะ
อ่ะแล้วโปจิตาไปไหนอ่ะ
โปจิตะก็กลายเป็นเลื่อยอยู่นี่ไง
อาจี
เดี๋ยวเราระบายสีเลื่อยเพิ่มเติมดีกว่านะ เอาเป็นสีออกเทาๆดีกว่าเนาะ มันจะได้ตัดกับขอบสีดำเนาะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยอ้อมต้องแลกร่างได้นะถ้าอ้อมแยกร่างได้อ้อมจะได้แปลงร่างเป็นโปจิตะในคลิปแรกไงเอามายืนคู่กันคงสวยดีเนาะ
ฟืบแบบนี้ เฮ้ย เราเคยวาดโปจิตะแล้ว อันนี้เราวาดเดนจิ โอเคเราระบายคิ้วให้เขานิดหน่อยแล้วก็ใส่ดวงตาให้เขาหน่อยเนาะดวงตาก็จะเฉียวๆนิดนึงโอเคมีในตาสีส้มแล้วกันเนาะแล้วก็คิ้วสีเหลืองใส่ในตาสีดำเพิ่มลงไปหน่อยจะได้ดูดุนิดนึงนะดุดันดุดันใส่แววตาสีขาวลงไปด้วยจะได้ดูเหมือนกับแววตาของการ์ตูนมากขึ้นเนาะแล้วก็ใส่ริ้วๆให้กับใบหน้าของเขานิดนึงเอาล่ะเสร็จแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวกันนะอ้อมเดนจิไปกินบุฟเฟ่มากไปเปล่า
<laughs> ดูฟันดิ บวมเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นเปล่านี่พี่เคนก็มีเขี้ยวเหมือนเดนจิเลยนะถึงบอกว่ามีกลิ่นอายเหมือนกันไง
อ๋อพี่เคนว่าการเทนออฟบันบันใช่ป่ะพักใหม่อ่ะเป็นยีราฟ
ใช่แล้ว นี่พักใหม่ล่าสุดเลยนะ
ดูตรงท้องของยีราฟดิมีเขี้ยวด้วยอ่ะ
พร้อมจะมาเขมือบเด็กๆแล้วเงียบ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 อุ้ยดูคนนี้สิคนนี้เขาก็ว่าเชนซอแมน
ใช่คนนี้เขาว่าเชนซอแมนนะเพราะว่าเป็นเลื่อยสีส้มๆอ่ะนะ
อุ้ยเหมือนอยู่เหมือนกันนะ
แล้วนี่คือตัวอะไรเหรอ
อมองอัพหรือเปล่า
น่าจะอมองอัดรุ่นไหนก็ไม่รู้อุ้ยน้องแมวเหมียวร้องไห้
โอ้ยน้องแมวเหมียวน่าสงสารน่ะ
<laughs> มีรูปดาวด้วยนะถ้าอย่างนั้นเรามาวาดรูปที่สองกันต่อแล้วกันรูปที่สองเนี่ยเราจะวาดเป็นเด็กผู้หญิงนะคะก็คือน้องเนซุโกะของเราค่ะเนซุโกะเขาก็ต้องมีกระบอกไม้ไผ่อยู่ที่ปากใช่ไหมเขาต้องคาบกระบอกไม้ไผ่
อุ้ย ในที่สุดอ้อมก็มาถึงดาบพิฆาตอสูรแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ๆแต่ว่าลายเส้นเขาวาดยากนิดนึงเพราะว่าวิกผมของเนซุโกะเนี่ยเขาก็จะอยากโศกลงไปปลายนิดนึงนะคะ
อย่างนี้ตอนอนาคตเนี่ยจะต้องมาครบทุกคนเลยป่ะ
ติดกิ๊บนิดหน่อย อาจจะไม่อ่ะเพราะว่าเราจะเลือกแค่ตัวละครบางตัวที่เป็นผู้หญิงนะเพราะว่าเราชอบตัวละครผู้หญิงในนี้มันสวยมากเลย
เอ้ย ต้องเปิดไอดีใหม่แล้วเราว่าไอดีละตัวนะแล้วเอามายืนเป็นกลุ่มเสาหลักครบทุกคนพร้อมกันนะโอ้ยคงอลังการน่าดู
<laughs> อันนั้นก็วาดไม่ไหวบางตัวรายละเอียดมันละเอียดเกินไปนะแล้วก็น้องเนซุโกะเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดกิโมโนสีชมพูใช่ไหมเราจะวาดชุดกิโมโนให้น้องเขาก่อนนี่ก็จะเป็นแขนเสื้อแขนยาวๆอันนี้ก็จะเป็นมือของเขาก็จะกำกำกลมๆเหมือนโดเรมอนนะอันนี้ก็จะเป็นผ้าคาดนะคะผ้าคาดกิโมโนเนาะคล้ายๆกับผ้าถุงหรือว่าผ้าคลุมกิโมโนนะคะแล้วก็มีลวดลายกิโมโนของญี่ปุ่นนิดหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของน้องค่ะน้องจะใส่รองเท้าเกียร์นะ
แต่อย่างนั้นรอบนี้พี่เคนวาดปูดีกว่าแต่ไม่ใช่ปูธรรมดานะ
นี่จะเป็นขาของน้องปูเหรอปูอะไรอ่ะ
ปูก็พวกเดียวกับการ์เด้นอัปปันบันยังไงล่ะ
อ๋อไม่ใช่ปูดำกับปูนาปูม้าทะเลอะไรประมาณนี้ปะ
เออปูไข่ดองอ่ะ
<laughs> อ๋อปูม้าไข่ดองเหรองั้นก็อร่อยเลยดี
<laughs> โอ้ยแซ่บเบอร์ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใครเขาจะวาดปูไข่ดองเรา
<laughs> อันนี้เราก็จะระบายสีผมให้กับน้องเนซึโกะนะคะน้องก็จะผมสีดำๆเนาะแต่ว่าตรงปลายผมนะคะเราต้องไฮไลท์เป็นสีออกส้มๆสีแดงๆแบบนี้ค่ะ
เขาบอกเลยนะปูพี่เคนตัวเนี้ยโหดไม่แพ้ยีราฟตัวเมื่อกี้เลย
อ๋อมันต้องมีฟันแหลมๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วเหมือนเดนจิไงเงียบเงียบเงียบ
อ๋อมันเป็นตัวละครในการเทนออฟบันบันไงมันก็จะมีฟันแหลมๆนิดนึง
ไปเตรียมกินเด็กๆเด็กดื้อที่ไม่ตั้งใจเรียนจะต้องเจอคุณครูปูกินเงียบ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 
ตกลงปูนี่มันอยู่ในโรงเรียนจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เล่นเลย
น่าจะอยู่ในทะเลเปล่าแบบ
ไว้ต้องไปลองเล่นดูนะ
อยู่ในห้องที่เป็นห้องทะเลอะไรประมาณเนี้ย
ข้าจะแอบอยู่ในสระว่ายน้ำก็ได้นะ
โอ้ไม่หรอกอันนั้นมันแมงกะพรุนมันอยู่แล้วเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเป็นผ้าคลุมสีดำแล้วก็ข้างในเป็นขอบสีชมพูนะคะ
แล้วอ้อมฟาดเนซึโกะนะมันวาดยากนะมันจะเหมือนนะอ้อม
อันน่านิดหน่อยนิดหน่อยยังพอวาดได้นะเราลงเป็นไฮไลท์สีชมพูเป็นสีพีชดีกว่าเนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนซึโกะเนี่ยเขาจะออกโทนสีชมพูกับสีพีชนะคะ
ไม่ใช่ว่าวาดเนซึโกะแล้วออกมาเป็นโดเรมอนนะ
เฮ้ยไม่ดีเนซึโกะก็คือเนซึโกะสิ
<laughs>
เขาจะกลายเป็นโดเรมอนได้ไงดูลายเสื้อก่อนเห็นลายเสื้อเปล่าลายเสื้อออกแนว
น่าดิ
Japan เลยนะไงเป็นไงเหมือนไหมเหมือนกิโมโนสมัยโบราณหรือเปล่า
เอ้ยต้องรอดูสิว่าจะสวยแค่ไหนขี้โม้เนี่ย
อันนี้วาดอยู่นานเลยนะกว่าจะได้ขนาดเนี้ย ออกมาน่าจะเป็นแบบนี้นี่แหละดูจากลายของการ์ตูนแล้วอะแต่ว่าเราต้องไฮไลท์สีชมพูกับสีชมพูเข้มลงไปเพิ่มเติมนะคะแล้วก็คาดด้วยสีเขียวค่ะ ตรงกระบอกไม้ไผ่นี้เราจะระบายเป็นสีเขียวเนาะเพราะว่ามันเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เนซุโกะคาบอยู่นะคะแล้วก็โบสีชมพูค่ะโบบนหัวเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะคะใส่ลายเส้นสีชมพูเข้มนิดหน่อยเนาะแล้วก็ขาของน้องจะใส่เป็นถุงเท้านะคะถุงเท้าจะออกลายขาวดำนะคะแล้วก็เป็นรองเท้าเกียร์เนาะใส่เป็นลายรองเท้าเกียร์แบบนี้นะคะส่วนใบหน้าของน้องค่ะเราจะวาดจากคิ้วของน้องนะคะแล้วก็จะมีดวงตากับขนตาของน้องค่ะในตาสีดำกับในตาสีชมพูนะคะลูกตาข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะแล้วก็จะมีแววตาสีขาวด้วยค่ะแต่ว่ารู้สึกเราวาดขนตาสีผิดนะคะขนตาของน้องน่าจะเป็นสีดำหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวงานงอกเลยทำไงอ่ะ
เราลบแล้วก็วาดใหม่แล้วง่ะ
ลบทั้งรูปเลยเหรอ
ไม่ลบเฉพาะขนตาอย่างเดียว
โอ้ตกใจนึกว่าลบทั้งรูป
<laughs> น้องต้องเป็นขนตาสีดำแต่ว่าเป็นคิ้วสีน้ำตาลเนาะอันนี้ก็จะเป็นขอบตาข้างล่างนะคะแล้วก็จะมีจมูกเล็กๆค่ะ
ไหนลองดูดิ
เสร็จแล้ว
โอ้โห วิเหมือนอยู่นะ
แปลงร่างเป็นเนสโกะจัง
โอ้ยสวยจุงเบยแต่สู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกเงียบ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 
ของพี่เคนเป็นปูเหรอ
ใช่แล้วเห็นป่ะน้ำลายย
มันปูยักษ์นี่นะ
ื ดยืดออกมาจากกรามเลยนะ
<laughs> น่าเกลียดนะของพี่เคนน่ะ
หิวจุงเบ ย อยากกินเด็กๆจุง
ของพี่เคนมันน่าเกลียดแต่มันปูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อไม่ใช่ปูดองเหมือนการเทนออฟบันบันต่างหากเรา
ปูดองไง เฮ้ยคนนี้เขาพูดเดียวกับพี่เคนว่ะคุณนะ
ไม่รู้พวกเดียวกันหรือเปล่าแต่สีส้มเหมือนกันแน่นอน
เฮ้ยคนนี้โปเกมอนปะเนี่ย
อันนี้เขายังวาดไม่เสร็จหรือเปล่าเพราะว่าเขายังเป็นสีใสๆอยู่เลยนะ
เฮ้ยมัน art ไง art
โอเคต่อไปเรามาวาดรูปที่3กันต่อเลยค่ะรูปที่3จะมาจากตัวละครในเกม Draw นะคะแต่ว่าจะเป็นในโหมดของ Super Hard Mode นะคะใน Super Hard Mode เนี่ยตัวละครตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็น Figure Noob ค่ะซึ่ง Figure Noob นะคะรูปร่างเขาก็จะเหมือน figure เนาะแต่ว่าสีตัวของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะจะเป็นสีของ Noob เนาะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาก็ยังคล้ายๆ figure เดิมอยู่นะคะนี่ต้องเจอประตูที่ท้ายๆแน่เลยแบบประตูที่50ขึ้นไปเป้าถึงจะเจอ
เฮ้ย
Figure Noob อ่ะ
ถ้าพูดถึงประตูแล้วก็ต้องตัวนี้เลยของพี่เคนนี่แหละ
พี่เคนก็วาดรอเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> มีประตูเหมือนกันนะ
<laughs> อย่าบอกนะประตูไปที่ไหนก็ได้
ใช่แล้วเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เลย
<laughs> อันนี้จะเป็นซี่โครงของเขานะคะก็จะเหมือนกับตัว figure นะเขาจะมีซี่โครงตรงกลางลำตัวนะคะ
โอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะไม่ได้กินข้าวหรอถึงผอมเห็นซี่โครงขนาดนี้
เอ้ยมันเป็นภาพลักษณ์ของเขาเองมันเป็นโมเดลของ figure อยู่แล้ว
เอาโดรายากิไปกินไหม
<laughs> figure มันก็จะเป็นซี่โครงแบบนี้นี่แหละแล้วดูหน้าของมันดิมันจะมีฟันแหลมๆอยู่ที่หน้าด้วยนะ ต้องเป็นระบายสีเหลืองนะคะเพราะว่าตัวนูบเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เนาะทั้งบริเวณส่วนหัวแล้วก็แขนแล้วก็ขานะคะเขาก็จะออกโทนสีเหลืองๆค่ะเป็นสีนูบอะเนาะเราก็ต้องระบายให้หมดเลยนะคะในส่วนของแขนขาแล้วก็หัวนะคะเราจะต้องระบายเป็นสีเหลืองเนาะ
เอ้ยแต่ของพี่เคนไม่ใช่โดเรมอนธรรมดานะจะบอกให้
แล้ว figure แขนเขาก็จะยาวๆเลยนะอันนี้กระดูกซี่โครงก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ
ชเวบชเวบเห็นโดเรมอนพี่เคนป่ะ
<laughs> เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วด
แล้วติรงกลางลำตัวของ figure นูบเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ
ฝีมือซะอย่าง
คล้ายๆกับเสื้อของสีนูบนะคะนี่เราต้องระบายเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ ตัดขอบนิดนึงนะคะมันจะได้เห็นว่าเป็น figure ชัดๆนะโอเคมันเลยออกมานะคะเราก็จะเพิ่มเติมสีเหลืองลงไปนิดหน่อยค่ะแล้วก็เก็บรายละเอียดโดยการใส่ริ้วรอยบริเวณแขนกับขาของ figure นะคะ ในส่วนของฟันของ figure เนี่ยมันก็จะออกโทนสีขาวๆแบบนี้เนาะขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะเป็นลักษณะฟันบนใบหน้าของ figure นูบเนาะเราจะทำแหลมๆแบบนี้นะตรงกลางด้วยค่ะใส่ไฮไลท์สีลงไปนิดนึงเป็นออกสีเทาๆขุ่นๆขาวๆนะคะ เสร็จแล้ว figure นูบของเรา
โอ้ โห ผอมบางเชียวนี่ดูของพี่เคนสิโดเรมอนเวอร์ชันป๊อป toy เคยเห็นเปล่า
อ๋อ pop toy ตามันต้องสีดำทั้งหมดดิ
ใช่แล้วไงแต่ว่ามันจะกลมๆหน่อยนะของจริงก็ต้องมีแววตาหน่อยสิเหมือนแสงสะท้อนไง
อ๋อ
แต่หัวมันจะสี่เหลี่ยมนะอันนี้มันไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่นะ
<laughs> อันนี้หัวกลมดิกเลยหัวใหญ่กว่าตัวอีกนะของพี่เคน
<laughs> เฮ้ยจัมโบ้จอร์จนี่นะ
ใช่เขาคือจัมโบ้จอน
โอ้ยอย่างน่ารักเลย
เป็นไง figure นูบของเขาหลอนปะล่ะ
หลอนมากเลยนั่นเขี้ยวนะโอ้ยเห็นแล้วขนลุกอ่ะ
ไม่คิดว่านูบก็จะกลายเป็น figure เลยนะ
เฮ้ยสยองอะเนี่ย
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็วาดรูปแล้วก็แปลงร่างเป็นรูปที่เราวาดที่มีชีวิตไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบแบบวาดรูปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันฟรุ้งฟริ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย